หญิงสาวผู้สูงศักดิ์คนหนึ่ง เธอเกิดมาบนกองเงินกองทอง เป็นถึงพระราชธิดาในรั้วในวัง ใครๆก็คงคิดว่าชีวิตของเธอนั้นช่างน่าอิจฉา แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ทุกครั้งที่เธอส่องกระจก สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ใบหน้าที่งดงามผุดผ่องสมฐานะ แต่กลับเป็นผิวพรรณที่ผุพอง เต็มไปด้วยตุ่มคัน และโรคผิวหนังที่น่ารังเกียจ ความทุกข์ทรมานนี้ไม่ได้กัดกินแค่ร่างกาย แต่มันกัดกินหัวใจจนเธอไม่กล้าแม้แต่จะออกไปพบหน้าผู้คน ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนเกิดมาพร้อมกับรูปกายที่งดงามราวกับเทพธิดา ในขณะที่บางคนแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่กลับต้องทนทุกข์กับรูปลักษณ์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ด้วยยาขนานใด เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และคำตอบของเรื่องราวนี้ซ่อนอยู่ในจิตใจของเรานี่เองครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ ธรรมะนำใจนำชีวิต สำหรับท่านผู้ฟังที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะบางทีการที่ได้มาเจอกันในครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตา และถ้าท่านผู้ฟังมีประสบการณ์ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้ อย่าลืมมาแบ่งปันเรื่องราวของท่านผู้ฟังลงในคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในเช้าวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วส่องกระจก เรามักจะมองหาความบกพร่องบนใบหน้า ริ้วรอยที่หางตา ฝ้ากระที่โหนกแก้ม หรือความหมองคล้ำที่ทำให้เราดูไม่สดใส เราพยายามสรรหาครีมบำรุงราคาแพง เข้าคอร์สรักษาผิวพรรณเพียงเพื่อหวังว่าจะกู้คืนความงดงามกลับมา แต่เราเคยถามตัวเองไหมครับว่า ต้นเหตุที่แท้จริงของความหมองคล้ำเหล่านั้น มันมาจากแสงแดดและมลภาวะภายนอกเพียงอย่างเดียว หรือมันกำลังระเหยออกมาจากความร้อนรุ่มภายในใจของเราเอง
พระนางโรหินีเป็นพระขนิษฐาหรือน้องสาวแท้ๆของพระอนุรุทธเถระ ผู้เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศด้านทิพยจักษุ แม้เธอจะมีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิง แต่เธอกลับเก็บตัวเงียบ ขังตัวเองอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืดๆ ไม่ยอมออกมาพบปะผู้คน ไม่ยอมแม้แต่จะมาร่วมทำบุญฟังธรรม เมื่อพระพี่ชายเดินทางมาเยี่ยมเยียน ท่านผู้ฟังลองตรองดูนะครับ อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องหลบซ่อนตัวเองได้ขนาดนั้น ไม่ใช่เพราะความยากจน ไม่ใช่เพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ แต่เป็นเพราะความอับอาย อายในผิวพรรณที่เต็มไปด้วยโรคเรื้อนและตุ่มคัน ร่างกายที่ควรจะหอมกรุ่นด้วยเครื่องประทินผิว กลับต้องคอยปกปิดรอยแผลที่น่าเกลียดน่ากลัว เมื่อพระอนุรุทธเถระทราบเรื่อง ท่านจึงเรียกให้น้องสาวออกมาพบ และถามถึงสาเหตุ พระนางโรหินีจึงเล่าความทุกข์ทั้งน้ำตาว่า นางละอายใจเหลือเกินที่มีโรคผิวหนังผุพองเช่นนี้ พระเถระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาจึงไม่ได้แนะนำยาสมุนไพรวิเศษใดๆ แต่ท่านแนะนำยาทางธรรม ท่านบอกให้น้องสาวสร้างโรงฉัน ปูอาสนะ และตั้งน้ำดื่มน้ำใช้ไว้เพื่อสงฆ์ให้กวาดลานวัดและทำความสะอาดสถานที่ การทำความสะอาดภายนอกจะน้อมนำไปสู่การชำระล้างภายใน พระนางโรหินีเชื่อและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เธอขายเครื่องประดับมีค่านำเงินมาสร้างโรงฉัน ทุกๆวันเธอจะลงมือกวาดลานวัดด้วยตัวเอง ขัดถูพื้นโรงฉันจนสะอาดเอี่ยม ท่านผู้ฟังครับ ลองสังเกตดูนะครับ ขณะที่เรากวาดใบไม้ ขณะที่เราขัดพื้น ใจของเราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ความกังวลเรื่องผิวพรรณจะค่อยๆจางหายไป ความโกรธเกลียดในโชคชะตาจะค่อยๆเบาบางลง เมื่อทำไปได้สักระยะ โรคผิวหนังของพระนางก็เริ่มทุเลาลงอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมา พระองค์ได้ตรัสเล่าถึงบุพกรรม หรือกรรมเก่าที่ทำให้พระนางต้องทนทุกข์เช่นนี้ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือคำตอบที่เชื่อมโยงมาถึงพวกเราทุกคนในปัจจุบัน
ในอดีตชาติ พระนางเคยเกิดเป็นอัครมเหสีของพระราชา และมีความริษยาต่อหญิงนักฟ้อนรำคนหนึ่งที่พระราชาโปรดปราน ความอิจฉานั้นแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น พระนางจึงแอบสั่งให้คนนำหมามุ้ยหรือผงที่ทำให้คัน ไปโปรยใส่ที่นอน ใส่ผ้าห่ม และโปรยใส่ตัวของหญิงนักฟ้อนคนนั้น ท่านผู้ฟังจินตนาการดูสิครับ ความทุกข์ทรมานของผู้ที่ถูกหมามุ้ย ผิวหนังแสบร้อน คันคะเยอจนเกาจนเลือดซิบ ผิวพรรณที่เคยสวยงามก็พังพินาศ ความเจ็บปวดทรมานนั้น เกิดจากจิตที่มีเจตนาประทุษร้าย จิตที่เร่าร้อนด้วยไฟแห่งความโกรธ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ผลกรรมของการเป็นคนขี้โกรธมากไปด้วยความคับแค้นใจ พยาบาทปองร้าย แม้เรื่องเพียงเล็กน้อยก็กล่าวคำหยาบคาย ผลที่ตามมาคือ จะเป็นผู้มีผิวพรรณทราม รูปชั่ว น่าเกลียดน่ากลัว ทำไมความโกรธถึงทำลายผิวพรรณ ถ้าเราพิจารณาตามหลักธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ เราจะเห็นความสอดคล้องกันอย่างชัดเจนครับ เวลาที่เราโกรธ ท่านผู้ฟังรู้สึกไหมครับว่า ร่างกายของเราจะร้อนขึ้น หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดขึ้นหน้าจนแดงก่ำ กล้ามเนื้อใบหน้าเกร็งตัว คิ้วขมวด ปากเม้ม
สภาวะนี้ร่างกายจะหลั่งสารความเครียดออกมา ซึ่งเป็นสารพิษต่อเซลล์ในร่างกาย หากเราโกรธบ่อยๆ หน้าตาเราก็จะบึ้งตึง ริ้วรอยร่องลึกก็จะถามหา เลือดลมเดินไม่สะดวก ผิวพรรณที่ควรจะผ่องใสก็กลายเป็นหมองคล้ำ เหมือนไฟที่เผาไหม้ขอนไม้ จนเหลือแต่ตอตะโกที่ดำมืด ในทางกลับกัน ผู้ที่มีผิวพรรณดี ละเอียดอ่อน น่ามอง พระพุทธองค์ตรัสว่า มาจากการเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่พยาบาท แม้จะมีใครมาว่ากล่าวก็ไม่ขัดเคือง นี่คือเคล็ดลับความงามระดับจักรวาลเลยนะครับ การระงับความโกรธ คือการศัลยกรรมใบหน้าที่ดีที่สุด และประหยัดที่สุด ท่านผู้ฟังอาจจะแย้งในใจว่า ก็สังคมทุกวันนี้มันน่าหงุดหงิดจะตายไป รถก็ติด เจ้านายก็ดุ ลูกน้องก็ไม่ได้ดั่งใจ จะไม่ให้โกรธได้อย่างไร ใช่ครับ สิ่งเร้าภายนอกเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ปฏิกิริยาของเราเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ การที่บอกว่าไม่มักโกรธ ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีความรู้สึกรู้สานะครับ แต่หมายถึงเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ให้เรารู้เท่าทันมัน อย่าปล่อยให้มันเผาไหม้ใจเรานานเกินไป เหมือนกับการจับถ่านไฟร้อน ทันทีที่รู้ว่าร้อน เราต้องรีบทิ้ง ไม่ใช่กำเอาไว้แล้วบ่นว่าทำไมมือพอง คนส่วนใหญ่ชอบกำความโกรธไว้ข้ามวันข้ามคืน บางคนโกรธข้ามปี แล้วก็สงสัยว่าทำไมหน้าตาตัวเองถึงดูแก่กว่าวัย ทำไมผิวพรรณถึงไม่สดใส ความงามที่เกิดจากเมตตาธรรม คือความงามที่มีกระแสความเย็น ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติธรรม หรือคนใจดีที่มีเมตตา เราจะรู้สึกเย็นสบาย อยากมองหน้าท่าน มองแล้วไม่เบื่อ ผิวพรรณท่านอาจจะเหี่ยวย่นตามวัย แต่กลับมีความผ่องใสเปล่งปลั่งออกมาจากภายใน นั่นคือรัศมีของความเมตตา มันคือคลื่นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อจิตใจไม่มีไฟโทสะเผาผลาญ เลือดลมก็ไหลเวียนดี เซลล์ต่างๆในร่างกายก็ทำงานได้อย่างปกติ หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระนางโรหินี หลังจากที่ได้ฟังธรรม ได้สร้างบุญกุศล และที่สำคัญคือได้ให้อภัยและชำระล้างจิตใจของตนเอง ผิวพรรณของนางจึงกลับมางดงาม และงดงามยิ่งกว่าเดิมเสียอีก บทเรียนจากเรื่องนี้บอกเราว่า ไม่มีเครื่องสำอางใดยิ่งใหญ่ไปกว่าความเมตตา และไม่มีศัตรูของความงามใดที่ร้ายกาจเท่ากับความโกรธ หากวันนี้ท่านผู้ฟังยังส่องกระจกแล้วไม่พอใจในสิ่งที่เห็น ลองวางกระจกเงาลง แล้วหันมาส่องกระจกใจ สำรวจดูซิว่ามีไฟกองไหนที่กำลังลุกไหม้อยู่ในใจเราบ้าง มีใครที่เรายังโกรธเคืองอยู่ไหม มีเรื่องอะไรที่ยังวางไม่ลงบ้าง การให้อภัยคือการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับผิวพรรณของตัวเอง คืนนี้ก่อนนอน ลองแผ่เมตตา ขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ทำให้เราขุ่นเคือง และให้อภัยตัวเอง ปล่อยวางความร้อนรุ่มทิ้งไปกับลมหายใจออก เมื่อใจท่านเย็น กายท่านจะเย็น และเมื่อนั้นความงามที่แท้จริงจะเริ่มฉายแสงออกมา ไม่ใช่ความงามที่ฉาบฉวย แต่เป็นความงามที่สงบ เยือกเย็น และตราตรึงใจผู้พบเห็น ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า ในที่ทำงาน ในสังคม หรือแม้แต่ในกลุ่มเพื่อนฝูง จะมีคนบางประเภทที่ดูเหมือนมีแสงในตัวเอง เวลาเขาพูดอะไร ทุกคนจะหยุดฟัง เวลาเขาขอความร่วมมือ ทุกคนจะเต็มใจช่วย ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตที่สุด ไม่ได้รวยที่สุด แต่เขากลับมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้คน ในขณะที่บางคนพยายามเรียกร้องความสนใจ พยายามใช้อำนาจที่มี สั่งการบังคับ แต่ลับหลังกลับไม่มีใครศรัทธา ไม่มีใครเคารพยำเกรงจริงๆ หรือที่แย่กว่านั้นคือ เป็นคนที่มีศักยภาพน้อย หรือที่เรียกว่ามีศักดาต่ำ ทำอะไรก็ติดขัด ผู้ใหญ่ไม่เมตตา ลูกน้องไม่นับถือ ความแตกต่างนี้เกิดจากอะไรครับ เป็นเพราะโชคชะตา เป็นเพราะเส้นสาย หรือเป็นเพราะวาสนาที่แข่งกันไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบปัญหานี้ไว้อย่างชัดเจน ในจูลกัมมวิภังคสูตร ทรงตรัสกับสุภมานพผู้เป็นบุตรของโตลยพราหมณ์ ถึงเหตุที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างกัน ในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ คำตอบนั้นสั้น ง่าย แต่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจครับ เหตุที่ทำให้เป็นผู้มีศักดาน้อย มีอำนาจน้อย คือความริษยา หรือที่ภาษาบาลีเรียกว่า อิสสา ส่วนเหตุที่ทำให้เป็นผู้มีศักดามาก มีอำนาจบารมีมาก คือการไม่ริษยา คำว่าริษยาในที่นี้กินความหมายกว้างกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราต้องไปยืนชี้หน้าด่าใครว่าฉันเกลียดแกที่แกได้ดีกว่า แต่มันคือปฏิกิริยาเล็กๆในใจที่เกิดขึ้นแวบแรก เมื่อเราเห็นคนอื่นได้ดี ลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับ เวลาเห็นเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง ใจเรายินดี หรือใจเรากระตุก เวลาเห็นคนในโซเชียลมีเดียโพสต์รูปชีวิตดีๆ บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ เรากดไลค์ด้วยความชื่นชม หรือกดเลื่อนผ่านด้วยความหมั่นไส้ เวลาเห็นใครได้รับคำชม เรารู้สึกว่าเขาคู่ควร หรือเรารู้สึกว่ากองงั้นๆแหละ ประจบเก่งแล้วสิ อาการที่ใจมันร้อน ทนไม่ได้ ขัดเคือง เมื่อเห็นผู้อื่นได้ลาภ ได้ยศ ได้สรรเสริญ ได้สุข นั่นแหละครับคือความริษยา ทำไมความริษยาถึงทำลายอำนาจบารมีของเรา ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ อำนาจหรือบารมี คือพลังงานที่ดึงดูดผู้คนเข้าหา คือการที่คนอื่นยอมยกใจให้เราอยู่เหนือเขาด้วยความสมัครใจ
แต่ความริษยาคือพลังงานของการผลักไส มันคือการที่เราประกาศก้องในระดับจิตวิญญาณว่า ฉันไม่ยอมรับความสำเร็จของคนอื่น เมื่อจิตเราไม่ยอมรับผู้อื่น ผู้อื่นก็ย่อมสัมผัสได้ถึงรังสีความร้อนนั้น และไม่ยอมรับเราเช่นกัน คนที่มีความริษยา คือคนที่มีปมด้อยอยู่ในใจตลอดเวลา เขารู้สึกว่าตัวเองขาดแคลน เขาจึงทนไม่ได้ที่เห็นคนอื่นมี เมื่อใจรู้สึกขาดแคลน บุคลิกภาพที่แสดงออกมาก็จะดูไม่มั่นคง แววตาจะไม่นิ่ง คำพูดจะมีการเหน็บแนม การกระทำจะมุ่งไปที่การขัดแข้งขัดขา แล้วคนแบบนี้หรือครับ ที่จะมีใครอยากยกย่องให้เป็นผู้นำ คนแบบนี้หรือครับ ที่จะมีใครอยากมอบอำนาจให้ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้กองไฟที่พร้อมจะเผาไหม้ทุกความสำเร็จของคนรอบข้างหรอกครับ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่มีอำนาจบารมีมาก คือผู้ที่ไม่ริษยา พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลนั้นย่อมมีใจยินดี เมื่อผู้อื่นได้ลาภ สักการะ ความเคารพ การนับถือ ไหว้กราบ และบูชา นี่คือหัวใจของมุทิตาจิตครับ คือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ท่านผู้ฟังครับ การฝึกมุทิตาจิต คือการขยายฐานใจของเราให้กว้างใหญ่ดุจมหาสมุทร เมื่อเราเห็นใครสำเร็จ แล้วเรายินดีกับเขาจากใจจริง เท่ากับว่าเรากำลังบอกจักรวาลว่า ฉันชอบความสำเร็จแบบนี้ ฉันสนับสนุนความดีแบบนี้ จิตของเราจะยกสูงขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับความสำเร็จนั้น คนที่มีใจกว้างขวาง ไม่อิจฉาตาร้อน จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างประหลาด ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าถ้าฉันทำดี คนคนนี้จะสนับสนุนฉัน ไม่แทงข้างหลังฉัน นี่แหละครับคือที่มาของบารมี บารมีไม่ได้สร้างด้วยการสั่งการ แต่สร้างด้วยการให้เกียรติและยินดี
มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับพระราชาพระองค์หนึ่งที่ทรงเป็นที่รักของพระสกนิกรมาก ไม่ว่าพระองค์จะตรัสอะไร ประชาชนก็พร้อมทำตาม เคล็ดลับของพระองค์คือ พระองค์ไม่เคยริษยาขุนนางคนใดเลย ใครทำดี พระองค์ปูนบำเหน็จ ใครเก่ง พระองค์ส่งเสริม ไม่เคยกลัวว่าใครจะเก่งเกินหน้าเกินตา ผลที่ได้คือ คนเก่งๆต่างมารวมตัวกันรับใช้พระองค์ อาณาจักรจึงรุ่งเรือง และอำนาจของพระองค์ก็ยิ่งมั่นคง ผิดกับผู้นำบางคนที่กลัวลูกน้องจะเด่นกว่า คอยกดหัวคนเก่ง สุดท้ายคนดีมีฝีมือก็หนีหาย เหลือแต่คนสอพลอ อำนาจที่มีก็ค่อยๆเสื่อมถอย ท่านผู้ฟังครับ โลกใบนี้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับความสำเร็จของทุกคน แสงสว่างของเทียนเล่มหนึ่งไม่ได้ทำให้เทียนอีกเล่มสว่างน้อยลง การที่เพื่อนเราได้ดีไม่ได้แปลว่าเราแย่ลง การที่ใครสักคนรวยขึ้นไม่ได้แปลว่าเงินในกระเป๋าเราหายไป ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองได้แบบนี้ เราจะปลดล็อกพันธนาการที่ถ่วงความเจริญของเราออกไปได้ทันที เลิกเปรียบเทียบแล้วหันมาชื่นชม เปลี่ยนจากความหมั่นไส้เป็นหมั่นฝึกฝนตัวเอง เปลี่ยนจากอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ เมื่อท่านเริ่มฝึกที่จะปรบมือให้คนอื่นด้วยความจริงใจ เสียงปรบมือนั้นจะดังกลับมาหาท่านในรูปแบบของเกียรติยศและชื่อเสียงในอนาคตอย่างแน่นอน ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ลองหาเรื่องดีๆของคนรอบข้าง แล้วกล่าวคำว่า ยินดีด้วยนะ คุณเก่งมาก คุณสมควรได้รับมันแล้ว พูดให้ติดปาก รู้สึกให้ติดใจ แล้วท่านจะพบว่าบรรยากาศรอบตัวท่านจะเปลี่ยนไป คนจะเริ่มเกรงใจท่านมากขึ้น รักท่านมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอำนาจบารมีที่แท้จริง ท่านผู้ฟังครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่ในยุคที่ภาพลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญ แต่ภาพลักษณ์ที่สร้างจากแอปพลิเคชันแต่งรูป หรือการสร้างภาพในโลกโซเชียล มันช่างเปราะบางเหลือเกิน เพียงแค่ปลายนิ้วเลื่อนผ่าน ความสวยหรูเหล่านั้นก็หายไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ และผู้คนสัมผัสได้จริงเมื่อเจอตัวจริง คือรังสีที่แผ่ออกมาจากตัวเราครับ
คนที่มีเมตตา ความรักความปรารถนาดี และมุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี จะมีออร่าที่พิเศษมาก มันคือความงามที่สง่าและอำนาจที่เย็น สง่าเพราะไม่มีความเร่าร้อนกระวนกระวาย เย็นเพราะเป็นที่พึ่งพิงทางใจให้ผู้อื่นได้ แล้วเราจะฝึกฝนจิตใจให้เป็นเช่นนั้นได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน ผมมีข้อแนะนำง่ายๆ ที่ท่านสามารถเริ่มทำได้ทันทีหลังจากฟังจบครับ ข้อที่ 1 สติรู้ทันอารมณ์ ในแต่ละวันให้เราคอยสังเกตปรอทวัดอุณหภูมิในใจเรา เมื่อไหร่ที่รู้สึกร้อนวูบวาบที่หน้าอก เพราะความโกรธ ให้รู้ทัน แล้วหายใจเข้าลึกๆ บอกตัวเองว่า อย่าเผาตัวเองนะ อย่าทำลายผิวพรรณตัวเองนะ ดับไฟนั้นด้วยน้ำแห่งสติ เมื่อไหร่ที่รู้สึกคันยุบยิบในใจ เพราะเห็นคนอื่นได้ดี ให้รู้ทัน บอกตัวเองว่านั่นคือยาพิษนะ อย่าดื่มมัน แล้วรีบเปลี่ยนความคิดให้เป็นคำชื่นชม ข้อที่ 2 รอยยิ้มคืออาวุธ ฝึกยิ้มให้เป็นนิสัยครับ ไม่ใช่ยิ้มแสยะหรือยิ้มเยาะ แต่เป็นยิ้มจากดวงตา ยิ้มที่มาจากความเข้าใจโลก การยิ้มคือการคลายกล้ามเนื้อใบหน้า และเป็นการส่งสัญญาณบอกสมองว่าฉันมีความสุข เมื่อสมองรับรู้ก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ผิวพรรณก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และคนที่ยิ้มแย้มย่อมมีเสน่ห์ดึงดูดมากกว่าคนที่หน้าบึ้งตึง นี่คือก้าวแรกของการสร้างบารมีครับ
ข้อที่ 3 เป็นผู้ให้ก่อนเป็นผู้รับ อยากสวยหล่อให้รู้จักให้สิ่งของเครื่องใช้ ให้เสื้อผ้าอาภรณ์ ตามหลักทานามัย หรือให้การให้อภัยเป็นทาน อยากมีอำนาจให้รู้จักให้เกียรติผู้อื่น ให้คำชมเชย ให้โอกาส ยิ่งเราให้ใจเรายิ่งขยาย เมื่อใจใหญ่ บารมีก็ใหญ่ตาม
ท่านผู้ฟังครับ ในอดีตกาลมีพระราชาและมหาเศรษฐีมากมายที่ล้มหายตายจากไป ชื่อเสียงเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ทำไมเรายังกราบไหว้พระพุทธเจ้า ทำไมเรายังเคารพพระอริยสงฆ์ ไม่ใช่เพราะท่านมีอำนาจทหาร ไม่ใช่เพราะท่านแต่งกายงดงามด้วยเพชรนิลจินดา แต่เพราะท่านมีความงามแห่งศีลและมีอำนาจแห่งธรรม ท่านชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ท่านชนะความตระหนี่และความริษยาด้วยการให้ นั่นคือชัยชนะที่ยั่งยืน และเป็นอำนาจที่เหนือกว่าอำนาจใด ๆ ในโลก ชีวิตคนเราสั้นนักครับ อย่าเสียเวลาไปกับการโกรธเกลียด หรืออิจฉาริษยาใครเลย ร่างกายนี้ประเดี๋ยวก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ยื้อยุดฉุดกระชากอย่างไรก็ต้านทานกฎไตรลักษณ์ไม่ได้ แต่ความดีงามที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณ จะเป็นสมบัติที่ติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ ถ้าชาตินี้เราเลือกเกิดไม่ได้ว่าจะหน้าตาแบบไหน รวยจนแค่ไหน แต่เราเลือกได้ครับว่าจะทำเหตุแบบไหนเพื่อผลในวันข้างหน้า และที่สำคัญที่สุด เราเลือกได้ที่จะมีความสุขเดี๋ยวนี้ ด้วยการทำใจให้สะอาด สว่าง และสงบ ลองถามตัวเองดูนะครับ วันนี้ท่านได้อภัยใครหรือยัง วันนี้ท่านได้ยินดีกับความสำเร็จของใครหรือยัง และวันนี้ท่านได้ยิ้มให้กับตัวเองในกระจก ด้วยความภูมิใจในความดีที่ท่านทำแล้วหรือยัง หากท่านผู้ฟังเห็นว่าเรื่องที่เล่าในวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามธรรมะนำใจนำชีวิตไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้จัดทำเรื่องราวดีๆ ต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ